สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องลูกตาลนะคะ ช่องฟอร์ดลูกตาล Channel ค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้น้องตาลด้วยนะคะ วันนี้นะคะน้องตาลอยู่กับเจ้าตัว XL+Sport นะคะ เครื่อง 2.2 ค่ะ ราคาตามท้องตลาดอยู่ที่ราคา 692,000 บาทค่ะ ชุดแต่งแบบนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 39,000 เท่านั้นค่ะ ย้ำเลยนะคะ 39,000 เท่านั้นค่ะ แต่งอะไรบ้างเดี๋ยวน้องตาลพาชมได้กันเลยค่ะ ก็จะมีนะคะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ สกู๊ปทรงฟิตเต็มฝากระโปรงค่ะ จะตัดรูปม้านะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ นะคะ แล้วก็จะมีชุดแต่ง F150 ค่ะ กระจังหน้านะคะ FORD สีแดงนะคะ ตัดดำค่ะ แล้วก็จะมีครอบไฟหน้าคำว่า Ranger ค่ะ พร้อมไฟมาแตงนะคะ ไฟมาแตง3ขีดพร้อมไฟ daylight ลูกแก้ววงแหวนนะคะ ลูกค้า request เป็นสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็ไฟหน้าของชุดแต่ง F150 จะเป็นตัวสีด้านนี้ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยนะคะ ก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อค่ะ 6 นิ้วค่ะ แม็กยางนะคะ ก็จะเป็นมอนเตอร์ค่ะ AT3 ค่ะ แม็กลายนี้ยอดนิยมอยู่แล้ว ประมาณนี้นะคะ ก็ จะเป็นกระบะตัวแคปยกสูงค่ะ มีบันไดข้างมาให้ค่ะ แล้วก็จะมีเบ้ารองมือจับค่ะคำว่า Ranger น้องตาใส่ให้นะคะ แล้วก็จะเป็นคิ้วกันศาสตร์ค่ะ แล้วก็ราวหลังคาใช้งานไม่ได้จริงนะคะ ลูกค้าเพื่อความสวยงามเท่านั้นค่ะ สติกเกอร์ลายสาดโคนเลนคำว่า Raptor นะคะ Wildtrak ค่ะ คำว่า Ranger Wildtrak ค่ะ ขอโทษค่ะ แล้วก็จะมีนะคะ roll bar เหล็กนะคะ แขนยาว Outlander ใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้สามารถผูกมัดของหรือแบกบรรทุกอะไรได้เลยค่ะ วางกับตัวเจ้าตัว roll bar เหล็กได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีครอบนะคะ ครอบ ฝาถังน้ำมันค่ะ น้องตาใส่ liner นะคะ ให้แล้วค่ะ ใส่ liner ฝาครอบกระบะท้ายค่ะ ด้านหลังก็จะเป็น ไฟครอบไฟท้ายนะคะ Ranger ค่ะ แล้วก็ชุด กันชนท้ายเหล็กนะคะ กันชนท้ายเหล็ก Outlander ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นกันชนท้ายเหล็ก Outlander พร้อมห่วงแดง2ห่วงนะคะ ค่ะ น้องตาลใส่มาให้แล้ว ก็จะมีดาบท้าย Ranger เพื่อความสวยงาม เบารองค่ะ ประมาณนี้ ตอบ ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกระบะแคปยกสูงแบบนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 39,000 บาท ย้ำนะคะ 39,000 บาท ติดต่อน้องตาลได้ที่ 0614491698 หรือ ID Line นะคะน้องตาลทิ้งไว้ให้ด้านล่างแล้วค่ะ ไม่ว่าจะอาชีพไหนค้าขายนะคะ หาบเร่แผงลอย น้องตาลทำไฟแนนซ์ให้ได้หมดทักมาปรึกษากันได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องน้องตาลด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย